สวัสดีครับพักอีสานมิวสิกครับผมวันนี้ก็จะมานะครับอัดคลอรัสนะครับเป็นคลอรัสของเพลงสองทศวรรษราชพัฒน์สีสเกตนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับเคลื่อนที่นะครับสำหรับการบันทึกเสียงง่ายๆนะครับวันนี้ก็จะมีโน้ตบุ๊กนะครับที่ผมใช้มานานนับเป็น10บสปีนะครับ Intel Pentium นะครับนานแล้วนะครับตัวนี้ก็ CPU น่าจะสักประมาณ10กว่าปีได้นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็จะมีลำโพงเป็นลำโพงยี่ห้อ,อของเบรลิงเจอร์นะครับแล้วก็วันนี้จะใช้ไม้นะครับออ d i โอเทคหน้านะครับออริโอเทคหน้าแล้วก็ซาวการ์ดที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นซาวการ์ดรุ่นมูตูอุนเตอร์ไลท์ MK3 นะครับผมวันนี้ก็รอนะครับทีมงานนะครับที่จะบันทึกเสียงคอรัสนะครับผมในเพลงที่มีชื่อว่า สองทศวรรษราชพัฒน์ศรีสะเกตนะครับซึ่งเพลงนี้ก็จะเป็นในลักษณะของออเคสตารานะครับซึ่งก็เป็นเป็นลักษณะอารมณ์แบบเพลงบรรลาดนะครับแต่เป็นเป็นวงที่เล่นก็คือเป็นซิมโฟนีออเคสตารานะครับผมก็อรอติดตามชมนะครับฝากติดตามชมนะครับภาคอีสานมิวสิกครับผม